โทษนะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ ขอบคุณนะ เฮ้ยสายแล้วอ่ะ เราไปก่อนนะ
เออส้มวันนี้เปิดเทอมวันแรกฉันว่าแกต้องดีใจแน่ๆเลย
ดีใจอะไรเหรอโม
อ้าว ก็แกจะได้เจอกับเพื่อนที่แกแอบชอบไง แกลืมแล้วเหรอ
จริงสินะ ว่าแล้วตั้งแต่เข้ามายังไม่เห็นป่าเลยอะ
ฉันว่านะยังไม่มาหรอก แต่ถ้ามาก็คงไม่เข้าห้องหรอก อยู่สนามบาสนู่นมั้ง
เห็นทีแกต้องรีบทำคะแนนแล้วแหละเดี๋ยวก็โดนคนอื่นแย่งไปหรอก
ฉันเห็นด้วยกับไอ้โมมันนะ ถ้าขืนโดนแย่งขึ้นมา อย่าหาว่าไม่เตือน
เออน่าพวกแกสองคนน่ะก็ต้องช่วยฉันด้วย ยังไงอะป่าก็ต้องเป็นของฉัน
แก ยายหลิวมันมาแล้ว ได้ข่าวว่าได้ทุนไม่ใช่เหรอ
คุณอะไรหรอแก
ทุนเรียนดีไงล่ะ
แกก็พูดเวอร์ไป แต่ได้ข่าวว่านางเป็นเด็กครูไม่ใช่หรอ
ฉันว่านะมาไกลขนาดนี้นะไม่ใช่สมองหรอกแต่ใช้เต้าไต่ประจบประแจงของมันแน่นอน
สงสัยเราคงต้องมอบโล่รางวัลให้นางซะแล้วอะ
แกครูมาแล้ว
วันนี้นะครับ เราจะมีเพื่อนใหม่มาเรียนด้วยนะครับ เชิญเลยลูก
สวัสดีครับ ชื่อตุลตุลากร ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยังไงก็ฝากดูแลเพื่อนใหม่ด้วยนะ อ่ะเข้าไปนั่งได้ลูก
อ้าวเจอกันอีกแล้วนะ ขอโทษนะที่เมื่อเช้าเราเดินชนเธอนะ
อ๋อไม่เป็นไรอ่ะเราไม่ได้ชนเท่าไหร่
แล้วเธอชื่ออะไรเหรอ
เราชื่อต้นหลิวอ่ะแล้วนายเหรอ
เราชื่อตุลยินดีที่ได้รู้จักนะ
อ๋อเช่นกันนะ
แล้วก็ดูที่โจทย์ของเขาที่ว่าเขากำหนดอะไรมาให้
ไปครับผมมาแล้วครับ
มาสายแล้วเธอเนี่ยดูแต่งตัวมาไม่เรียบร้อย เข้าไปนั่งเร็วๆเร็วๆเข้าไป
เฮ้ยมาช้าจังวะ
เออจริงวะ
ตื่นสายสิวะเฮ้ยนั่นเด็กใหม่เหรอวะนั่งข้างต้นหลิวอะ
เออเด็กใหม่วะมันเพิ่งมาวันนี้ มันชื่อตุลวะดูเหมือนมันชอบต้นหลิวด้วย
จริงเหรอวะ
พวกเธอเงียบๆหน่อยครูกำลังสอน เฮ้ยไอ้ป่า
ฮะ
นี่ก็ม.6แล้วนะ เมื่อไหร่มึงจะบอกความจริงกับต้นหลิวสักทีวะ
ท่านบอกง่ายขนาดนั้นอ่ะกูบอกไปนานแล้ววะ
ก็จริงว่ะกูว่าช่วงนี้มึงทำใจยากหน่อย
ทำไมวะ
มึงไม่คิดเหรอวะว่าช่วงนี้ไอ้ตุลกับต้นหลิวมันสนิทกันแปลกๆ
เอ้าเพื่อนกันก็สนิทกันปกติวะ
มึงจะบ้าหรือวะไอ้ท็อป เฮ้ยไอ้ตุลมานู่นละ
เฮ้ยทำไมพวกมึงมองกูแปลกๆวะ
เฮ้ยไอ้ตุลกูมีคำถามวะมึงชอบต้นหลิวปะวะ
เฮ้ยก๊อฟถามเลยเนี่ย
เออกูชอบต้นหลิวว่ะ
แก
อะไร
พวกไอ้ป่ามันคุยอะไรกันอ่ะ
นั่นสิไปดูกันเถอะ
ใช่
ฮะจริงเหรอวะ
เออกูชอบตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้วแต่กูไม่กล้าบอกกูกลัวแต่ตอนนี้กูรู้สึกว่าต้นหลิวอาจจะมีใจให้กูก็ได้
เฮ้ยมึงเอาอะไรมามั่นใจว่าต้นหลิวจะชอบมึงวะ
ความรู้สึกกูมันบอกว่ะ
เฮ้ยงั้นกูก็มีอะไรจะบอกมึงกันวะกูก็ชอบต้นหลิวเหมือนกันวะ
แต่กูก็มีสิทธิ์จะรักไหมวะ
ได้งั้นมึงจะได้เห็นดีกับกู
คุยอะไรกันอะ
โอ้ยแกจะผลักแกมาทำไมเนี่ย ก็เห็นหมดแล้วโอ้ย
เฮ้ยแกไอ้ตุนกับไอ้ป่ามันชอบมันต้นหลิวเหรอ
นี่สิแก แล้วทำยังไงกันดี
เราต้องเอาเรื่องเนี้ยไปบอกยายส้ม
ถ้างั้นพรุ่งนี้แล้วกันนะ
ปะเรากลับไปกัน
ต้นหลิวอาน้ำ
อ๋อขอบคุณนะ
เออต้นหลิวเรามีเรื่องอยากจะถามเธอเกี่ยวกับป่า
อืมมีอะไรว่ามาดิ
ป่าเป็นคนยังไงเหรอ
เปล่าก็เป็นคนที่น่ารักยิ้มเก่งแล้วก็นิสัยก็ดีกีฬาก็ได้ดนตรีก็เด่นอย่างเงี้ย
เธอชอบป่าไหมอะ
นี่ถามอะไรแบบนั้นนะ
แต่เวลาเราพูดถึงป่าสายตาเธอมันฟ้องนะเธอชอบป่าเหรอบอกเรามาเถอะ
มันดูออกขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ก็เราชอบป่าแต่อย่าบอกป่านะคือแบบว่าเราไม่อยากเสียเพื่อนไปอ่ะ
อืมเออต้นหลิวเรามีเรื่องอยากจะบอกเธอ
อืมมีอะไรว่ามาดิ
คือเราชอบเธอ
เออเราขอโทษนะแต่เราคิดกับนายได้แค่เพื่อนจริงๆอ่ะ
อืมไม่เป็นไรขอบคุณนะที่บอกกันตรงๆ
อืมเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่เนาะ
ยายส้มเมื่อวานฉันไปเจอพวกไอ้ป่ามันคุยกันในสนามบาส
ว่าอะไรบ้างเหรอแก
ไอ้ป่ามันชอบน้องต้นหลิว
จริงเหรอ
แล้วแกจะเอายังไงฮะส้ม
ฉันก็ไม่รู้แต่ยังไงป่าก็ต้องเป็นของฉัน
ฉันว่าแกควรกำจัดมันก่อนที่มันจะได้ป่า
ฉันคิดว่างั้นอะแต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำไงนี่สิ
ฉันก็ไม่คิดว่าตุนกับป่าจะชอบมันต้นหลิวมัน
คิดแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อ ฉันเกลียดมัน พวกแกพอจะมีวิธีกำจัดยายต้นหลิวออกไปจากชีวิตป่าได้ปะ
ไอ้มีมันก็มีอยู่หรอกมันขึ้นอยู่ว่าแกจะทำไหม
ฉันยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ป่ามา
พวกแกจะทำอะไรกันน่ะ
จะใช้ตุลเป็นเครื่องมือ แล้วล่อนังต้นหลิวไปที่อาคารร้างนั่น ก่อนที่เราจะล่อ เราต้องไปขโมยโทรศัพท์ของตุลมาก่อน แล้วส่งข้อความหามันซะ
เฮ้ยไลน์ใครอ่ะ
ออกมาเจอกันหน่อย
อ้าว ตุนนี่
ได้สิ ที่ไหนอะ
ที่อาคารร้าง
เฮ้ย ต้นหลิวนี่หว่า ไปไหนวะ เฮ้ยไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไปดูต้นหลิวก่อน เฮ้ยต้นหลิวไปไหนวะ
มาแล้วมาแล้ว
โม แกไปดูต้นทางดิได้
เฮ้ยทำอะไรนะ
เฮ้ยป่ามา
เธอทำอะไรอ่ะ
เปล่า
เธอขังต้นหลิวทำไม
ทำไมอะป่า เราเกลียดมันอะ
แต่ที่เธอทำเกินไปนะส้มใช้ฟ้องอาจารย์
หยุดนะ เรารักป่า เราไม่เคยอยู่ในใจป่าได้เลยเหรอ
แต่เราไม่เคยคิดกับเธอเกินคำว่าเพื่อนเลยนะ
เราผิดเองอะ ถ้าจะช่วยต้นหลิวมันก็ช่วยสิ เราไปก่อนนะ
ต้นหลิว
ฮะ
ถอยไปนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยเราอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เรายินดี เรามีเรื่องจะบอก
งั้นป่าพูดก่อนเลย
คือ เราชอบต้นหลิวอะ ถ้าเธอไม่ติดอะไร
เราก็ชอบป่าเหมือนกันนะ
งั้นเราคบกันดูไหม
ได้
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวน ยิ้มเธอคอยมาป่วน จนต้องรักเพียงแค่เธอแค่คนเดียวอยากใช้ชีวิตลำพัง
ไม่ใช่สมองไม่ใช่เต้าไตแน่นอน ไม่งั้นไม่ได้หรอกคุณนะ
ไม่ตาย
เว้ยอีดอก
ไม่มีภาระไม่ต้องคิดไม่ต้องจะไม่ต้องมีนะครับจนวันนี้ได้รู้จักความรักก็เพราะเธอมันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่น
อันนี้เป็นไงบ้างคะ
สวยหรูดูแพง
เออไอ้ป่า ม.6แล้วเมื่อไหร่มึงจะบอกความจริงกับต้นหลิวสักทีวะ
เฮ้ยท่านบอกง่ายขนาดนั้นคงบอกไปนานแล้ว ไม่เป็นไร
ไอ้นั่นเด็กใหม่เหรอวะนั่งข้างต้นหลิวอ๋อนั่นชื่อตุ๋ยชื่อตุ๋ยวะชื่อตุ๋ยวะชื่อตุ๋ยวะเพิ่งย้ายมาใหม่ดูเหมือนว่ามันชอบพี่หลิวด้วย
แต่ได้ข่าวว่านางอ่ะ
ใช่เหรอ
เอาเจ๊จับนะ อ่ะ5 4 3 2 action
โอ้ยจับเองได้ไหม
มา
มันช่างดีแบบนี้